เมื่อยามเกิดเกิดคนเดียวเที่ยวจนทั่ว แล้วใหญ่กลัวเมื่อวันลับกลับเงียบเหงา อยากมีเพื่อนเดินไปด้วยช่วยบรรเทา สุดท้ายเราก็ต้องจากพรากคนเดียว มองอะไรมองให้เห็นเป็นครูสอน มองไม้ขอนหรือมองคนมองค้นหา มองเห็นความเสมอกันมีปัญญา มองเห็นว่าล้วนมีพิษอนิจจัง กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตามชาแนลอานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง ยี่สิบเอ็ด คนที่ควรปล่อยให้หลุดมือไปบ้างก็ดี ท่านผู้ฟังครับ คนบางคนที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในชีวิตของเรานั้น บางคนเราก็ควรที่จะต้องปล่อยให้หลุดมือไปบ้าง ควรที่จะใส่ใจให้ความสำคัญกับคนที่ควรจะได้รับจริงๆ ก็เพราะว่าคนบางคนบางประเภทนั้น นอกจากว่าจะไม่เข้ามาทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นแล้ว ก็ยังกลับมาฉุดรั้งให้ชีวิตของเรานี้มีความตกต่ำย่ำแย่ลงไปเรื่อยๆครับ และ ยี่สิบเอ็ด คนเหล่านี้ก็คือคนที่เราควรจะปล่อยให้หลุดมือไปบ้างก็ดี ก็มีด้วยกันดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ก็คือคนที่มาหาเราแต่เฉพาะเวลาที่ตนเองเดือดร้อน สอง ก็คือคนที่ไม่เคยเห็นใครดีกว่าตัวเอง สาม ก็คือคนที่ทำตัวเป็นนกสองหัว สี่ คนที่คอยตำหนิแต่คนอื่น แต่ตนเองก็ไม่ทำอะไรเลย ห้า คนที่ขี้อิจฉาเห็นใครดีกว่าไม่ได้ หก คนที่ไม่เห็นหัวเราในเวลาที่หมดประโยชน์ เจ็ด คนที่ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่าง แปด ก็คือคนที่เห็นเงินดีมากกว่ามิตรภาพ เก้า คนที่พยายามดึงฉุดเราให้ต่ำลง สิบ คนที่ชอบเอาเปรียบเมื่อมีโอกาส สิบเอ็ด คนที่ไม่มีความรับผิดชอบ สิบสอง คนที่ชอบหาเรื่องเดือดร้อนมาให้ตลอด สิบสาม คนที่ทำตัวเป็นปลิงคอยเกาะกินคนอื่น สิบสี่ คนที่เข้าหาเราเพียงเพื่อผลประโยชน์ สิบห้า คนที่ชอบโกหกหาความจริงใจไม่ได้ สิบหก คนที่เอาแต่โทษแต่คนอื่น แต่ตัวเองไม่เคยผิด สิบเจ็ด คนที่เป็นโจรในคราบของคนรู้จัก สิบแปด คนที่ทำตัวเป็นงูเห่าเลี้ยงไม่เชื่อง สิบเก้า คนที่ชอบวิจารณ์ถ้าสิ่งสิ่งนั้นไม่เป็นประโยชน์ต่อตนเอง ยี่สิบ คนที่มีความคิดลบๆกับทุกอย่างที่เกิดขึ้น และข้อสุดท้าย ยี่สิบเอ็ด ก็คือคนที่ไม่มีเหตุผลใช้อารมณ์ตัดสินปัญหาทุกอย่างครับ ท่านผู้ฟังครับ ทีนี้มาทำความเข้าใจเรื่องของกรรมกันบ้าง ในส่วนของเรื่องกรรมนั้น ผมได้พูดไปแล้วในหลายๆครั้ง ก็ถือว่าเป็นการย้ำอีกครั้ง เพื่อให้ท่านผู้ฟังหลายๆท่านได้เข้าใจเรื่องของกรรมมากขึ้นอีกระดับหนึ่ง ท่านผู้ฟังเคยได้ยินไหมครับว่า กรรมเก่านั้นได้วางแผนไว้หมดแล้ว ว่าเราจะต้องเผชิญกับสิ่งใดในชีวิตบ้าง ก็เนื่องด้วยโลกของเราในยุคปัจจุบันนั้น เทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆ ได้มีความก้าวหน้า จนอาจจะเรียกได้ว่าเรื่องราวสารพัดอย่างในโลกนี้ สามารถที่จะนำมาพิสูจน์ในรูปแบบของเชิงวิทยาศาสตร์ได้แทบทั้งสิ้น จึงเป็นเรื่องธรรมดาที่คนรุ่นใหม่ในสังคมยุคปัจจุบันนี้ จะเชื่อเรื่องของเวรกรรมและบาปบุญคุณโทษน้อยลงไปทุกที เมื่อเป็นเช่นนั้น เราก็ลองมองเรื่องของกรรมในเชิงของวิทยาศาสตร์กันดูนะครับ เริ่มจากวิทยาศาสตร์ระดับ DNA ที่เริ่มจะเห็นมากขึ้นเรื่อยๆว่า พวกเราถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าแล้ว ว่าจะเกิดมามีรูปร่างหน้าตาอย่างไร มีแนวโน้มที่จะเกิดอุบัติเหตุที่บ่อยแค่ไหน และกระทั่งมีสิทธิ์ที่จะตายดีหรือตายร้าย ด้วยโรคมะเร็งหรือโรคชราเมื่ออายุเท่าไหร่ กรรมเก่ามีหน้าที่วางแผนไว้หมดว่าชาติถัดมาคุณจะต้องเผชิญกับสิ่งใดบ้าง สิ่งที่เรากำลังประสบอยู่นั้นเหมาะแล้วกับกรรมที่ผ่านมา สิ่งที่เรากำลังพบเหมาะสมแล้วกับกรรมที่เราได้เคยทำไว้ กรรมเก่าบังคับให้เกิดอะไรขึ้นกับคุณก็ได้ แต่ในส่วนของกรรมใหม่นั้นก็คือการโต้ตอบกับผลของกรรมเก่า ยิ่งคุณถูกบีบคั้นมากขึ้นเท่าไหร่ ใจจะยิ่งคิดถึงทางออกที่ถูกต้องน้อยลงเท่านั้น เมื่อขึ้นต้นชีวิตของคนเรานั้น ทุกคนก็ต้องเจอสิ่งที่บีบคั้น ให้จำเป็นที่จะต้องเอาตัวรอดกันแล้ว ทุกคนก็ต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อความอยู่รอด และการอยู่รอดด้วยวิธีทำชั่วนั้นเป็นวิธีที่ง่าย ส่วนการอยู่รอดด้วยการทำดีนั้นเป็นเรื่องที่ยาก และเมื่อเสวยทุกข์จากกรรมชั่วก็ย่อมถูกบีบคั้นให้อยากเป็นสุขขึ้นกว่าเดิม และเมื่อเสวยสุขจากกรรมดีก็ย่อมติดใจและอยากรักษาระดับของความสุขให้ยั่งยืน ในแต่ละภพชาติก็จะมีเหตุการณ์น่าเจ็บใจที่กัดลึกเกินถ่ายถอน บีบคั้นให้ทำร้ายหรือกระทั่งทำลายเผ่าพันธุ์ศัตรู จนกว่าจะล้มหายตายจากกันไปจนหมดสิ้น ยิ่งถูกบีบคั้นมากขึ้นเท่าไหร่ ใจก็จะยิ่งคิดหาทางออกที่ถูกต้องน้อยลงเท่านั้น ทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวก็คือแรงบีบคั้น ให้ตัดสินใจสะสมแต้มบวกหรือแต้มลบ แต่เราก็เลือกได้ว่าจะตอบโต้กรรมเก่าด้วยบุญหรือบาปก็คือกรรมใหม่ ในกรณีนี้เลือกได้ ซึ่งเกินกว่าครึ่งนั้น มันมีการตัดสินใจว่าคุณจะเลือกเอาบุญหรือบาปไปตอบโต้ ในส่วนนี้นั้นมันก็ขึ้นอยู่กับสิทธิ์ในการเลือกของคุณครับ การใช้ชีวิตแบบคนที่มีกิเลสเป็นเรื่องธรรมชาติ ถ้าโต้ตอบกลับกรรมเก่าด้วยกิเลส ทุกอย่างก็จะเป็นไปตามแผนการเดิมที่กรรมได้วางไว้ครับ แต่ทว่าถ้าหากเราตั้งใจรักษาศีล สร้างแต่คุณงามความดี ไม่ว่าจะต้องพบและประสบกับอุปสรรคปัญหาใดๆ แผนของกรรมเก่าก็มีสิทธิ์ที่จะพังได้เช่นกันครับ เช่น ที่จะต้องซวยมากหรือซวยน้อย หรืออาจจะไม่ซวยเลย สำคัญนั้นต้องใช้ทั้งกำลังกายและกำลังใจ สวนกระแสของกิเลส และทำจิตให้เป็นกุศลนั่นเอง ก็คือทำกรรมให้ทวนกระแสของกรรมนั่นเองครับ ถ้าเราอยากที่จะเอาชนะเกมกรรมนั้น ก็ต้องมีใจที่อยู่เหนือแรงบีบคั้นให้ได้ และความเป็นมนุษย์ของเรานี่เองก็คือพลังต่อต้านแรงบีบคั้น เราแค่เลือกว่าจะเข้าข้างแรงบีบคั้น หรือว่าจะเลือกอยู่ข้างตัวเราเท่านั้นเองครับ ก็ขอให้ท่านผู้ฟังพิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และอีกเช่นเคยในตอนท้ายก่อนจากนี้ ผมก็มีเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม ข้อฉุกคิด คติเตือนใจ หลักธรรมในการดำเนินชีวิต นำมาฝากท่านผู้ฟังในตอนท้ายนี้อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้กับหัวข้อเรื่อง หินไม่มีเหลี่ยม หินนั้นยังไม่ถูกกระทำ ชีวิตที่ไม่ผ่านร้อนผ่านหนาว ก็ย่อมไม่มีภูมิต้านทานที่เข้มแข็งครับ ท่านผู้ฟังครับ คนที่เจ้านายยอมรับ และเติบโตในหน้าที่การงานจากการเหยียบย่ำลูกน้อง เติบโตไปได้แค่ไหนก็มีแต่คนสาปแช่ง อย่าลืมว่าไม้ใหญ่รากต้องแข็งแรง หากว่าวันหนึ่งต้องเผชิญกับพายุลมฝน ไม่มีรากคอยช่วยพยุงค้ำยัน ก็ไม่สามารถที่จะต้านทานไหว มีแต่รอวันโค่นล้ม สายน้ำไหลจากที่สูงลงที่ต่ำ เปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่ใส่ มีแต่คนที่อ่อนน้อม และเข้าใจปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมได้ จึงจะสามารถอยู่รอดได้ ธรรมชาติของมนุษย์เรานั้น จะมองเห็นเป็นจุดมากกว่าพื้นที่ ไม่แปลกที่จะเห็นจุดดำบนกระดาษขาว เห็นความผิดพลาด เห็นข้อบกพร่องเล็กน้อย บนความดีทั้งชีวิต เห็นจุดบกพร่องของคนใกล้ชิดมากกว่าคนอื่น ก็ลองทำใจให้เป็นกลาง แล้วคิดลึกๆสักนิด ก่อนที่จะตัดสินคนอื่น องค์ประกอบของสายรุ้ง มีทั้งน้ำและแสงแดด หากชื่นชอบความสวยงาม ก็ต้องยอมรับได้ทั้งความร้อนและความเปียกชื้นของน้ำด้วย ไม่มีสิ่งใดเลวร้ายที่สุดหรือดีที่สุด ชีวิตก็เช่นกันครับ อย่างแม้ว่าจะเลวร้ายที่สุด ก็พอมีเวลาช่วยทำให้หนักเป็นเบาได้ สายลมที่เคลื่อนไหวเกิดขึ้นได้เพราะความร้อนและความเย็นมาพบกัน ชีวิตก็เช่นกันครับ อยากที่จะเย็นสบายจากสายลม ก็ต้องเจอทั้งปัญหาและความสำเร็จ ชีวิตจึงจะเคลื่อนไหวได้อย่างมีชีวิตชีวาครับ ชีวิตคนเรานั้น หากไม่เคยถูกกระทำใดๆ ไม่เคยผ่านร้อนผ่านหนาว ก็ย่อมที่จะไม่มีภูมิต้านทานที่เข้มแข็ง ไม่สามารถที่จะก้าวผ่านอุปสรรคเบื้องหน้าได้ ในแต่ละวันที่เราตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ก็ขอให้ทำจิตใจให้ร่าเริงเบิกบานสดใส หันหน้าต่อสู้รับกับแสงแดด มองดูมวลดอกไม้ที่สวยงาม ผลิดอกแย้มบานยามรับอรุณครับ ก็จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมดที่ผมได้นำเอามาเสนอท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมผู้ฟังจะได้นำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้เหมาะสมกับหลักการในการดำเนินชีวิต ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้างไม่มากก็น้อยนะครับ และในท้ายที่สุดนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพร ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงตอนท้ายนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวตบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญาณธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย หากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดรับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ